โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมผมก่อปีให้ไก่เช่นเคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมกับเกม Zenless Zone Zero นะครับวันนี้เราอยู่กับ คิว แอนด์ เอ อีกเช่นเคยนะครับ คิว แอนด์ เอ Part สี่นะครับวันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามทั้งหมดเลยนะครับว่ามีคำถามอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าไงอ่าส่วนที่ถามมานั่นแหละนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราจะ เอามาเป็นประเด็นในการพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ ยู ไอ ดี ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม หรือ ไลน์ at golden เติมเกม ดอท คอม แอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
ปึ๊บ <laughs> โอเคนะฮะ เรามาดูที่คอมเมนต์แรกนะครับนะฮะเขาพิมพ์คำว่าน้องเฉยๆนะครับโอเค <laughs> ข้ามไปเลยฮะ <laughs> ไม่รู้จะตอบอะไรดีนะครับน้องเออโอเคนะครับโอเคจากคุณยูเมโกะนะครับถามมาอีกรอบหนึ่งนะครับว่า พอพูดถึง Anomaly นะครับทำให้สงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือสมมุติว่าเราทำช็อคไปแล้วเนี่ยและทำให้เกิดซ้ำรอบสองเนี่ยมอนตัวเดิมมันจะทับกันไหมหรือว่าคิดแยกหรือรวมไปเลยหรือยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวเราเรามาพูดถึงปฏิกิริยาธาตุกันก่อนนะครับ Anomaly เนี่ย Anomaly นะครับคือปฏิกิริยาความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการทำธาตุถูกไหมครับอ่าทีเนี้ยมันก็เกิดจากการสะสมธาตุนั้นๆจนเต็มหลอดนะครับแล้วก็ระเบิดออกมาเป็นอ่าธาตุความเสียหายนั้นๆอย่างเช่นอ่าไฟ น้ำแข็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ใช้ทีมที่เป็นธาตุ ล้วนอย่างเช่นไฟล้วนนะครับหรือในส่วนของไฟฟ้าล้วนอืม เวลาเราทำความเสียหายกับ monster ตัวนั้นๆนะครับด้วยธาตุเดิมๆนะครับจนมันติด Anomaly อ่าเขาเรียกว่าระเบิดความเสียหายธาตุนั้นๆแล้วนะครับ กลายเป็นช็อคบ้างกลายเป็น burn บ้างกลายเป็นอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราใช้การโจมตีเขาเรียกว่าไงการโจมตีธาตุนั้นๆนะครับใส่ monster ตัวนั้นนะครับ การเกิดความเสียหาย Anomaly อีกครั้งหนึ่งนะครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ อ่าธาตุนั้นๆนะครับถูกใช้ไปจนเสร็จสิ้นแล้วหรือพูดง่ายๆก็คือสถานะสถานะนั้นจะต้องหายไปก่อนนะครับถึงจะมีการเกิดซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับอย่างเช่น burn เนี่ยถ้าเราตีไปจนติด burn ใช่ไหมครับสถานะ burn จะต้องสิ้นสุดลงก่อนนะครับเราจะถึงสามารถทำ burn ซ้ำได้อีกรอบหนึ่งอ่าอันนี้พอ get ไหมครับเออแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นสองธาตุนะครับ อย่างเช่นเราเล่น burn กับช็อคใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำปฏิกิริยา burn ใส่ศัตรูนะครับ จนศัตรูเนี่ยติดธาตุไฟขึ้นมาปุ๊บ แล้วคุณทำความเสียหายช็อคใส่ทีหนึ่งใช่ไหมครับ มันจะทำให้หยุดความสามเออเขาเรียกว่าจะหยุดสถานะ burn ในทันทีนะครับ และเปลี่ยนเป็นสถานะช็อคแทนทันที โดยที่ความสามารถตรงนี้จะเรียกว่า disorder นะครับ โดย โดย โดยมันจะหยุดสถานะ burn นะครับ และสิ้นสุดโดยการระเบิด ออกเป็นค่า disorder ตามความชำนาญอ่า anomaly ของตัวละครนั้นๆนะครับ แล้วก็ระเบิดออกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นความเสียหายนะครับ อีกธาตุหนึ่งแทนนะครับ อ่า อันนี้คือการทำงานของปฏิกิริยา anomaly บวก disorder นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติผมพูดอย่างเงี้ยน่าจะเคลียร์ไหมอืม เพราะว่ามันจะไม่สามารถติดช็อคแบบ สอง รอบติดได้นะครับ ก็คือช็อคก็ต้องสิ้นสุดลงก่อน แล้วถึงจะติดช็อคอีกรอบหนึ่ง burn ก็ต้องสิ้นสุด burn ก่อนถึงจะ burn อีกรอบหนึ่งอ่าประมาณนี้นะครับ โอเค เราไปคอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับ คอมเมนต์ต่อไปจากคุณนิโซ แอล วี ที วี ไหมอ่าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เขาบอกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเอ่อสายฟรีเกือบสายฟรีแบบผมเนี่ยเติมแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถ้ามีพี่หมาแล้วแถมไม่อวยเนี่ยผมข้ามเลย เพราะปัจจุบันเนี่ยผมใช้สาย ดี พี เอส ไม่ว่าจะ สี่ ดาว ห้า ดาวก็จบคอนเทนต์ได้ครับตอนนี้น้องสิงอี้ไม่จำเป็นเลยยิ่งประสบการณ์จาก จากกลางดาวมาเนี่ยตัว meta ก็คือตัวใหม่เสมอ ถึงตัวเก่าจะพอเล่นได้ก็เถอะ แต่หลังๆ patch เอ่อแต่หลังๆ patch ที่ว่าโหดๆตอนโอ้โหยาวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนว่าโหดๆตอนนะครับ อันนี้น่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่ผมประมาณว่าจะนี่ได้นะ เพราะว่าจริงๆการพิมพ์ยาวๆมาแล้วไม่ได้สรุปเนี่ย มันเข้าใจยากยิ่งกว่าการนี่นะอ่าแล้วผมจับใจความสั้นๆได้นะครับ ประมาณนี้ก็คือเขาจะบอกว่าชิงอี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัว support ในเกมนี้ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าสุดท้ายก็คือจะต้องมีตัว damage หลัก เพื่อที่จะทำให้อ่าสร้างความเสียหายได้สูง ทีนี้ โอเค เราลองมาพูดถึงเรื่องนี้กันดูนะครับ แสดงว่าเรื่องนี้ผมน่าจะตอบยาวแน่ๆเลย <laughs> นะครับ ใช่ครับ เกมเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่เอ่อไม่ว่าคุณจะเป็น support หรือคุณจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ มันสามารถทำ ดี พี เอส ได้อ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมพูดออกมานะครับ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าตัว support จะต้องมีหน้าที่ทำเป็น buff ถูกไหม ถ้าชินจากการเล่นเกมอื่นมานะ support เนี่ยมีหน้าที่ทำ buff ถูกไหมครับทำ buff ทำความเสียหายเพิ่มเติมหรือเพิ่ม Attack ให้กับทีมอะไรต่างๆ พวกนี้ แต่ว่าสำหรับเกมนี้นะครับ มันมีความยืดหยุ่นอย่างหนึ่งครับ คือตัว support สามารถเป็น ดี พี เอส หลักได้ เออ มีนะนะครับ บางคนก็ปั้นลูซี่นะครับ เป็น ดี พี เอส หลักธาตุไฟนะครับทั้งที่เป็นตัวละครระดับแค่อะไร เป็นแค่ตัวละครระดับ S เอ้ยเป็นแค่ตัวละครระดับ A เท่านั้นเองนะครับแล้วเรามาดูตัวละครกัน อะ
Ready and waiting.
อย่างตัวละครที่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เป็นตัวละคร support ที่ถูกนำมาปั้นเป็น ดี พี เอส นะครับ
Huh?
ก็จะมีลู
Uh,
ซี่นะครับ
to what do I owe the pleasure?
อย่างเนี่ยเห็นไหมความสามารถคือ support นะครับ แต่ว่ามีความสามารถในการเป็น ดี พี เอส ได้นะครับหนึ่งคือสามารถ summon monster ได้นะครับสองคือสามารถโอนค่า cri ของตัวเองไปให้ summon ตัวละครได้นะครับ แล้วก็มีท่าโจมตีแล้วก็ulti ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูจาก skill ต่างๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ulti เขาก็ค่อนข้างแรงนะครับ ตัวคูณ ultimate เนี่ย work เอ่อ walk walk off home run นะครับ แรงถึง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ คูณ สาม ครั้งเลยนะ ก็ประมาณเท่าไหร่อะตีสักเจ็ดร้อยเจ็ดสอง สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ อันนี้แค่เลเวลสามนะ ยังไม่ได้ขึ้นเลเวลหกนะครับ ก็จะตกอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เท่านะครับของ damage นะครับ ก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย
Huh? Uh, to what do I owe the pleasure?
ถ้าเกิด สมมุติว่าจะมองว่า จะมองว่าชิงอี้ไม่สำคัญหรือหรือไม่จำเป็นเลยเนี่ย อันเนี้ยผมขอพูดในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ คือเกมเนี้ยมันมี mechanic หนึ่งอย่างนะครับ มันมี mechanic หนึ่งอย่างก็คือ เมื่อคุณทำให้ monster เนี่ยมีค่า dis ถึงจำนวนหนึ่งนะครับ ที่มันสามารถที่จะเต็มหลอดได้เหมือน Anomaly เนี่ยคุณจะทำให้ monster ตัวนั้นนะครับหมดสติลง และ monster ตัวนั้นจะรับความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ อ่า อันเนี้ยมันมี mechanic ส่วนตรงนี้มาเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวของฉิงอี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉิงอี้อย่างที่เราคุยกันไว้ใน part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้ว patch ที่แล้วของตัวข้อมูลหลุดของฉิงอี้เนี่ยเขาเอ่อผมได้พูดเอาไว้ว่า ผมได้พูดเอาไว้ว่า ตัวละครตัวนี้นะครับ มีความสามารถเป็นกึ่ง ดี พี เอส ตึกกึ่ง stun นะครับ เป็นตัวละครที่โจมตีได้เป็นแบบ ดี พี เอส และมีค่า dis ที่สูงกว่าตัว ดี พี เอส เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละครับคือประเด็นความน่าสนใจของมัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเจอตัวละครประเภทแบบนี้ครับ คุณจะมีวิธีการเล่นที่ดีขึ้นหลากหลายมากขึ้น แล้วก็จะทำให้ทีมของคุณเนี่ยสามารถสร้าง ดี พี เอส ได้มากขึ้น ซึ่งก็ไปตรงกับสิ่งที่เขาพูดว่าปัจจุบันเนี่ยตัวละครสาย ดี พี เอส เอ่อตัวละครเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ตามแต่สุดท้ายการจบคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เนี่ยก็คือต้องใช้ ดี พี เอส ถูกไหมครับไอ้คำว่า ดี พี เอส เนี่ยไม่ได้หมายถึงคำว่าตัวละครนะที่ที่เขาพูดนะผมสังเกตนะเขาคงจะหมายถึงว่าว่าถ้ายังไงก็ตามก็คือเราต้องการ damage per second หรือเราต้องการความเสียหายต่อวินาทีที่ไวที่สุดเพื่อที่จะปิดคอนเทนต์นั้นให้ได้ระดับ S ถูกไหมครับ อย่างเช่นชิยูเป็นต้น หรือ Hollow Zero ต่างๆนะครับที่เราจะต้องใช้ damage เป็นหลัก นะครับเพื่อทำการปิด monster ตัวนั้น แล้วก็จบ monster ตัวนั้นไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ไหนก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองนึกสภาพดูครับชิงอี้มีความสามารถที่เป็นกึ่ง DPS พร้อมกับสามารถ stun ได้นะครับและมันทำให้อะไรครับ มันทำให้ DPS ในทีมเพิ่มขึ้นครับ ถูกไหมฮะสมมติคุณมีตัวละครเอ่อที่ที่มีความเสียหายสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณมีคุณมีในส่วนของชิงอี้ที่มีความสามารถที่สามารถเป็น DPS ได้เช่นกัน เออลองนึกสภาพดูดิ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่คุณ stun มอน ระหว่างที่คุณ stun มอนไปด้วยเนี่ย แล้วคุณโจมตีมอนไปด้วย คุณก็ได้ DPS ไปด้วย ในขณะที่สมมติว่าถ้าคุณไปเล่นโคเลด้าอย่างเงี้ย นะครับคุณอาจจะไม่ได้สร้างความเสียหายกับ
Hey, don't look down on me!
monster ตัวนั้นได้มาก แต่คุณอาจจะ stun monster ตัวนั้นได้ก็จริงนะครับ เออ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณ stun monster ตัวนั้นได้ แต่ว่า damage per second ที่คุณทำได้คือสมมติสมมติอ่า DPS หลักของคุณเนี่ยสามารถสร้าง damage ได้ห้าหมื่นอ่าห้าหมื่นต่อหนึ่งนาที สมมตินะห้าหมื่นต่อหนึ่งนาที แต่โคเลด้าเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ยสร้างความเสียหายได้แค่หมื่นห้าอ่าสร้างความเสียหายได้แค่หมื่นห้าแต่ว่าโคเลด้าเนี่ยในหนึ่งนาทีเนี่ยโคโคเลด้า stun ได้หนึ่งครั้ง ก็จะทำให้อ่าเกิดอะไรขึ้นครับ ความเสียหาย monster สองร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมจากปกติเนี่ยที่ DPS ของคุณจะสร้างความเสียหาย หนึ่งนาทีห้าหมื่นคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไปก็เท่ากับอะไรครับ กลายเป็นว่า หนึ่ง นาทีตัว DPS ของคุณจะสร้างความเสียหายได้ หนึ่งแสน ถูกไหมพอมันสร้างความเสียหายได้ หนึ่งแสน มันก็กลายเป็นว่า DPS คุณมีความสามารถเพิ่มขึ้นไงครับ มาจากตัว stun แต่ในทางกลับกันอ่ะอันนี้เราพูดถึงโคเลด้านะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าสมมติว่าผมพูดอ่ะเดี๋ยวผมเอาแอนบี้เป็นตัว ละครแทนของของอ่าชิงอี้แล้วกันอ่ะสมมติผมกดตัวนี้มาอ่ะหรือว่าแอนบี้เป็นชิงอี้นะ
Standing by.
สมมุติชิงอี้มีความมีมีความเป็น DPS กึ่งใช่ไหมแล้วมีมีเขาเรียกว่าไง มีค่า dis ที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ แล้วยิ่งค่า dis เกินขึ้นไป damage ก็ยิ่งสูงใช่ไหมกลายเป็นว่าชิงอี้เนี่ยมีความสามารถในการติดธาตุ anomaly ด้วย แล้วก็มีความสามารถในการที่จะ stun มอน แล้วก็มี DPS ที่ค่อนข้างสูง กลายเป็นว่า หนึ่ง นาทีเนี่ย อาจจะไม่ได้โจมตีเท่า DPS นะครับ แต่ว่าความเสียหายที่เขาสร้างได้คือ หนึ่ง นาที สี่หมื่น อย่างเงี้ยสมมติอะต่างกันหมื่นเดียว สมมติ สมมุติชิงอี้มี damage หนึ่งนาทีต่อ สี่หมื่น damage ถูกไหมครับ แล้วมันห่างกับตัวของโคเลด้าเท่าไหร่สามหมื่น สามหมื่น damage ถูกไหมมันต่าง สามหมื่น damage มันก็กลายเป็นว่าอ่าถ้าเกิดสมมติว่าเรารวมกัน สอง นาทีนี้เราจะสร้าง damage ได้เท่าไหร่ คิดสมการง่ายๆครับ สมมุติถ้าเป็นถ้าเป็นตัวโคเลด้าใช่ไหม
You want to test my hammer?
โคเลด้าใช้เวลา หนึ่ง นาทีในการ stun monster และสร้างความเสียหายได้ หมื่นห้าพัน point อ่าแล้วตัวตัวปกติแล้วตัว damage ของคุณสร้างความเสียหาย หนึ่ง นาทีได้ ห้าหมื่น ใช่ไหมครับ จากพอ monster มันติด stun มันก็เลยคูณสองมันก็เลยคูณ สอง ไปนะครับทำให้ทำให้ DPS เนี่ยสร้างความเสียหายจาก ห้าหมื่น เป็น หนึ่งแสน ก็เท่ากับว่า damage รวมใน สอง นาทีนี้คุณจะได้ damage หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าเอ่อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันถูกไหม อ่ะแต่พออ่ะแต่พอเปลี่ยนเป็นฉิงอี้ปุ๊บ
Ready for combat.
ฉิงอี้มีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายหนึ่งนาทีได้ สี่หมื่น damage นะครับเพราะว่าเขาเป็นกึ่ง ดี พี เอส ถูกไหม พอเป็นกึ่ง ดี พี เอส เสร็จปุ๊บหนึ่งนาทีได้ สี่หมื่น แล้ว monster ติด stun ปุ๊บคุณไปเอา ดี พี เอส ทำความเสียหายกับ monster ได้อีก หนึ่งแสน กลายเป็นว่าความเสียหายที่สร้างขึ้นมากลายเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น ในสองนาทีครับ อันนี้ถือว่า ดี พี เอส เพิ่มขึ้นไหมตามโจทย์ที่เราต้องการ ก็คือสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เขาพูดขึ้นมาคือเขาบอกว่าปัจจุบันเนี้ยเขาก็ต้องการแค่ ดี พี เอส อย่างเดียว แต่ว่ามันก็มันก็คือค่าเท่ากันเนี่ยครับมันมันมันไม่ใช่ค่าเท่ากันมันก็คือมันก็คือสิ่งมันก็คือกันนะครับ การที่เราใส่ stun เข้ามาไม่ได้หมายความว่า ดี พี เอส เราจะต่ำลง แต่มันเป็นการทำให้ความสามารถของทีมเพิ่มขึ้น แล้วสร้าง ดี พี เอส ได้สูงขึ้น งั้นผมถามหน่อยว่าแล้วอย่างนี้ฉิงอี้ไม่สำคัญจริงเหรอครับ อ่ะถูกไหม อ่ะสมมุติชิงอะไรผมพูดง่ายๆเลยอ่ะสมมติฉิงอี้มีความสามารถเป็นไฟฟ้าใช่ไหมครับเรามีลีน่าเป็นความสามารถลดเกราะ ถูกไหมเรามีฉิงอี้เป็นเออเรามีฉิงอี้ไฟฟ้า เรามีลีน่าตัวลดเกราะนะครับ แล้วเรามี ดี พี เอส หนึ่งตัวที่เป็น ดี พี เอส หลักที่สร้างความเสียหายหนึ่งนาทีสร้างได้ ห้าหมื่น แล้วเรามีความสามารถในการลดเกราะคู่ต่อสู้อีก แล้วตอนที่ monster ติด stun นะครับ สมมติอ่า monster ติด stun ปุ๊บเราใช้ลีน่าเพื่อไปลด ค่า pen ของศัตรู เราเรามีค่า pen เพื่อไปลด defense ของศัตรูถูกไหมพอเราไปลด defense ของศัตรูเสร็จปุ๊บจาก ดี พี เอส ที่สร้างความเสียหายหนึ่งนาที หนึ่งแสนจากการติด stun กลายเป็นหนึ่งนาทีแสนห้ากลายเป็นหนึ่งนาทีแสนห้าบวกกับในส่วนของ เอ่อมาลดเกราะให้ตอนที่ช่วงที่ฉิงอี้ตีอีก พอฉิงอี้ตีจากปกติ สี่หมื่น มีการลดเกราะเข้าไปอีกจาก สี่หมื่น กลายเป็น หกหมื่น อะกลายเป็น หกหมื่น เนี้ยหรือ ห้าหมื่นห้าพัน อะ ห้าหมื่นห้าพัน จะกลายเป็นว่าอะไร ดี พี เอส ดี พี เอส ทำความเสียหายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บวกฉิงอี้สร้างความเสียหายได้อีก ห้าหมื่นห้าพัน กลายเป็นเท่าไหร่ครับ damage สองแสน เพิ่มขึ้นเยอะไหมอันนี้ผมพูดเป็นสมการง่ายๆให้ฟังนะครับ ทุกคนอาจจะมองบอกว่า เอ้ย แค่พูดมันมัน มันไม่เห็นภาพ แต่จริงๆอ่ะถ้าคุณเล่นเกมนี้มามากพอ คุณจะจินตนาการออกเลย ว่าสิ่งที่ผมพูดมันหมายความว่ายังไง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจินตนาการไม่ออกแสดงว่าคุณยัง ยังยังอาจจะยังเล่น mechanic เกมนี้มาไม่พอนึกออกไหมอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่า แล้วมันแตกต่างตรงไหนครับ ต่อให้เราใส่ stun เข้ามา หรือเราใส่ support เข้ามาเนี่ย สุดท้ายเรามีเป้าหมายเดิมครับ คือทำ ดี พี เอส ให้มากขึ้น เพราะยังไงทุกทีมทุกตัวละคร มันก็ต้องเออทุกทีมเนี่ยมันก็ต้องมี ดี พี เอส หนึ่งตัวเป็น ดี พี เอส หลักที่มีค่าโจมตีที่สูงอยู่แล้ว แล้วก็เหมาะสมกับทีมนั้นๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น meta ไหนก็ตามมันก็ต้องจัดทีมแบบนี้นะครับ ซึ่งทีเนี้ยถามว่า เรื่องของการที่เขาเอาตัวละครมาหลอกเอาตังค์เนี่ยมันจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเปลี่ยนไปตาม patch ครับ patch นี้มันอาจจะเปลี่ยนไปธาตุนี้เพื่อความสนุกมากขึ้น แล้วแต่ละคนก็มีตัวละครอวยไม่เหมือนกันนะครับยิ่งเขาเปลี่ยนธาตุเปลี่ยนอะไรไปเนี่ยเขาก็เขาเปลี่ยน meta ไปเพื่อให้ความสนุกมันเพิ่มขึ้นไม่ซ้ำซากจำเจ เอ่อเราอย่าไปมองว่าเขาสร้างมาเพื่อที่จะมาให้มันเก่งช่วงแรกแล้วก็ดูดเงินมันไม่ถูกครับเพราะว่า จริงๆแล้วเป้าหมายก็คือเขาต้องการให้เรามีตัวละครมากขึ้นบางคนเขาเก็บสะสมตัวละครนะครับแล้วก็เขาก็ภูมิใจที่เขามีตัวละครหลายๆตัวแล้วบางคนเขาก็ชอบตัวละครตัวนั้นๆแล้วเขาก็เอาตัวละครนั้นๆมาจีบนะครับเพราะว่าเกมนี้อย่าลืมนะครับเขามีในการจีบตัวละครด้วยอ่ะสมมุติเรามีตัวละครน่ารักน่ารักตัวหนึ่งใช่ไหมเราก็ได้ตัวละครเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จีบแล้วเราก็เอาเขามาถ่ายรูปแล้วยิ่งยิ่ง patch หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยมีเซลฟี่มีมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่คนเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้อย่าไปมองเรื่องของเงินครับมองเรื่องของความสุขแล้วความสนุกในเกมดีกว่าเป็นหลักนะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอไว้เท่านี้แล้วกันผมบอกเลยว่าคอมเมนต์นี้ขอบคุณจริงๆนะแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงกันก็ไม่เป็นไรครับอ่า ก็สนุกดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ตอบได้เท่านี้จริงๆเพราะว่าเรื่องนี้ยาวนะครับโอเคเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ